ป่าป่าคือชีวิต ป่าป่าคือหัวใจ
เพิ่มพื้นที่สีเขียวภาคอีสาน จังหวัดศรีสะเกษ กฟผ. Kick Off โครงการปลูกป่าอย่างมีส่วนร่วม พร้อมมุ่งสู่เป้าหมาย ปลูกป่าล้านไร่ คืนความสมบูรณ์ในระบบนิเวศอย่างยั่งยืน จังหวัดศรีสะเกษจับมือกฟผ.หน่วยงานราชการ และสื่อมวลชน ร่วมปลูกป่าเพิ่มพื้นที่สีเขียว และดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ให้ประเทศไทย ภายใต้โครงการปลูกป่าอย่างมีส่วนร่วม หวังสร้างความยั่งยืน ด้านทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ นายนพ พงษ์พลาดิสัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ และนายประเสริฐศักดิ์ เชิงชวโน รองผู้ว่าการยุทธศาสตร์ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.พร้อมด้วย หัวหน้าส่วนราชการ ผู้ปฏิบัติงานกฟผ.สื่อมวลชน และนักเรียนจำนวนกว่า สองร้อย คน ร่วมปลูกป่านำร่องในจังหวัดพื้นที่ศรีสะเกษ ภายใต้โครงการ ปลูกป่าอย่างมีส่วนร่วม สนับสนุนนโยบาย สู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนของกฟผ.สำหรับโครงการปลูกป่าอย่างมีส่วนร่วมในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนี้ จัดขึ้นเป็นครั้งแรก ซึ่งดำเนินการปลูกป่าแบบบูรณาการร่วมกับโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย กฟผ.มีแผนในการปลูกป่าปีละ หนึ่งแสน ไร่ ทั้งป่าอนุรักษ์ ป่าชุมชน ป่าเศรษฐกิจ และป่าชายเลน รวมจำนวน หนึ่งล้านไร่ ภายในระยะเวลา สิบ ปี ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ชดเชยการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ ด้วยการปลูกป่าเพื่อดูดซับและกักเก็บคาร์บอนมากกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านตันต่อปี และคาดว่าจะสามารถดูดซับกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งสิ้นประมาณ ยี่สิบสามจุดหก ล้านตัน ตลอดระยะเวลาโครงการ
ลมหายใจ สู่คาร์บอนไดเพื่อเราทุกคน
เรื่องของอากาศบริสุทธิ์จะต้องเริ่มต้นจากต้นไม้นะคะที่มีเยอะๆทำให้เราได้มีอากาศที่บริสุทธิ์และอากาศที่ทำให้เรามีสุขภาพที่ดีนะคะและแน่นอนค่ะวันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยนะคะแล้วก็อยู่กับคณะ อาจารย์และก็คณะจิตอาสาของเราเบื้องหลังนี้นะคะ
ในการจัดการเรียนการสอนก็จะมีกิจกรรมอบรมทำปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ แล้วก็ปลูกฝังการรักโลกไปด้วยนะคะ โดยการ ให้นักเรียนปลูกต้นไม้ เริ่มต้นก็ให้นำต้นไม้ไปปลูกที่บ้านนะคะ เสร็จแล้วก็มาขอสถานที่ในโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยนะคะ เพื่อ ให้เด็กได้สามารถปลูกต้นไม้ในโรงเรียนได้ด้วยนะคะ ซึ่งต้นไม้ที่ปลูกเริ่มต้นนะคะ ก็คือต้นกฐินเทพนรงค์นะคะ ซึ่งผสมผสานระหว่างกฐินนรงค์กับกฐินเทพา ต้นไม้นี้จะโตเร็วมาก สามารถตัดไปใช้ประโยชน์ได้เมื่ออายุ ห้าหก ปีขึ้นไปนะคะ ซึ่งเราก็เริ่มต้น ในโรงเรียนของเราค่ะ
ค่ะก็คือตั้งแต่เริ่มจากมต้นพอมมต้นก็คือมหนึ่งมสองมสาม
ค่ะ
มสี่มห้าพอมหกเนี่ยเขาก็สามารถที่จะตัดต้นไม้ตรงนี้ไปใช้ประโยชน์ได้คือว่าเป็นการวางแผนระยะยาวของอาจารย์เลยทีเดียวนะคะและทำให้เรารู้สึกว่าเด็กมีความเกิดความรู้สึกรักและหวงแหน
ใช่ ใช่ค่ะเขาก็จะ
ต้นไม้ใช่ไหม
ไปศึกษาว่าปลูกต้นไม้ปลูกยังไง เขาก็ไป หาวิธีการปลูกต้นไม้ เขาก็เอามาใช้ในการปลูกต้นไม้ของเขา โดยเขาก็จะผลิตปุ๋ยเป็นเป็นเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะ เป็น
ค่ะ
น้ำหมัก
น้ำหมักชีวภาพ
ชีว ค่ะประมาณนี้นะคะมาใช้
อ่า ค่ะ ค่ะ
ในการปลูกต้นไม้ของเขานะคะ แล้วก็ดูแล
ผมได้ร่วมกับหน่วยงานภายนอกในการพาเพื่อนๆนะครับแล้วก็รวมถึงรุ่นน้องรุ่นพี่ต่างๆไปร่วมปลูกป่ากับทางจังหวัดไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ป่าเฉลิมพระเกียรติป่าต้นน้ำหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับป่าก็คือเป็นการรักสิ่งแวดล้อมครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมอยากกลับมาพัฒนาในโรงเรียนด้วยเพราะว่าทุกวันนี้ก็ได้พัฒนาข้างนอกไปแล้วก็เลยมองย้อนกลับมาว่าโรงเรียนเราก็ต้องดีเหมือนข้างนอกครับก็เลยจะมาพัฒนาโรงเรียนให้ดีเหมือนกับที่ข้างนอกดี
ทำไมเราถึงมีความรู้สึกว่ารักต้นไม้แล้วอยากให้ต้นไม้เนี่ยเกิดขึ้นหรือว่าคงทนอยู่
ผมได้แนวคิดเกี่ยวกับการรักต้นไม้มาจากคุณพ่อครับก็คือแต่ก่อนตอนผมเด็กๆคุณพ่อทำงานที่ กรมป่าไม้นะครับของจังหวัดก็คุณพ่อก็สอนว่าเนี่ยต้นไม้เห็นไหมว่าพ่อปลูกไว้เมื่อห้าปีที่แล้ววันนี้ต้นใหญ่และใช้ประโยชน์ได้ลูกลูกอยากจะให้มีต้นไม้ที่ลูกปลูกใช้ประโยชน์เพื่อโลกเพื่อสังคมได้เหมือนพ่อไหมก็เลยเป็นที่มาว่าผมก็เลยรักต้นไม้มาจนถึงทุกวันนี้ครับเพราะว่าต้นไม้ ที่พ่อปลูกไว้ที่พ่อชี้ให้ดูวันนี้ก็ยังอยู่ตามวัดต่างๆ ตามตัวเมืองจังหวัดก็หลายจุดครับผมป่ามีประโยชน์กับเรามากเลยนะครับ ที่เห็นได้ชัดเจนก็คือให้ร่มเงาและออกซิเจนนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะครับ ช่วยกันดูแลรักษาป่านะครับ หันมารักป่าของเราให้เหมือนกับที่เรารักชีวิตของเราขอบคุณครับ
ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมป่าที่น้องๆได้ปลูกไว้งั้นเราไปกันเลยค่ะ
พี่กุลก็ได้ครับ
อันนี้ปลูกปีที่แล้วเอ๊ะมันก็คล้ายมันก็คล้ายกระถินนรงค์นะคะหนึ่งหนึ่งปี
ประมาณเดือน ปีปีปีที่แล้วค่ะ
หกห้าอ่ะอันนี้
ประมาณปีหนึ่งปีกว่าเนาะครับ
สิงหาค่ะ
ปลูกสิงหา นี่เป็นพื้นที่ป่าเก่าใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ มันจะใหญ่กว่ากระถินณรงค์และก็เล็ก
ค่ะแล้วตอนนี้เราก็มาถึงต้นไม้ที่ปลูกได้ยังไม่ถึงปีนะ
ชื่อว่ากฐินเทพณรงค์ครับผม
กฐินเทพนรงค์
เป็นกฐินเทพณรงค์นี้ผสมผสานระหว่างกฐินณรงค์กับกฐิน เทพาครับผม
ค่ะคุณสมบัติของเนื้อไม้เป็นยังไงคะ
ก็มีความแข็งนะครับผมเหมาะสำหรับการไปทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ไม้แปรรูปนะครับผมห้าปีสามารถตัดไปทำได้ครับผม
ค่ะ อ๋อห้าปีเหรอ
ใช่ครับผม
ห้าปีตัดไปทำได้
มีความแข็งของเนื้อไม้ครับ
ครับก็ในนามของเยาวชนคนรักโลกและโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยก็อยากขอบคุณคุณลุงเสียนะครับที่เป็นศิษย์เก่าแล้วก็มีแนวคิดพัฒนาได้นำ กล้าไม้ต่างๆมาปลูกเพื่อให้เกิดร่มเงาแก่โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยแล้วก็เพิ่มอากาศที่บริสุทธิ์ให้กับโลกนะครับโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยและพวกเราก็อยากขอบคุณคุณลุงเสียนะครับแล้วก็พวกเราก็จะขอสัญญาว่าจะดูแลต้นไม้สืบต่อจากคุณลุงให้ได้เป็นร่มเงาและก็ สืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับผมให้ต้นไม้อยู่คู่โลกคู่เราตลอดไปขอบคุณคุณลุงเสีย
ขอบคุณคุณลุงเสีย
และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย